ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เจ Story วันนี้เสนอเรื่องต้นไม้กลางใจ ริมถนนเพชรเกษมที่แดดส่องอุ่นในยามเช้า ร้านขายต้นไม้เล็กๆของน้าฉัตรตั้งอยู่ในมุมที่รถผ่านไปมาเห็นได้ชัด น้าฉัตรในวัย สี่สิบห้า ปี เป็นคนผิวสองสี แบบคนทำงานกลางแจ้งเป็นประจำ ใบหน้าที่แม้จะแสดงร่องรอยของกาลเวลา แต่ก็ยังดูงามสง่าด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น หลังจากสามีของเธอจากไปแล้ว เพราะอุบัติเหตุเมื่อสองปีที่แล้ว น้าฉัตรก็ต้องดูแลกิจการร้านต้นไม้เพียงลำพัง แม้เธอจะอดทนและเข้มแข็ง แต่บางครั้งความเหนื่อยล้าก็แฝงมาด้วยทุกการเคลื่อนไหว จนกระทั่งวันหนึ่ง หลานชายของเพื่อนสนิทของเธอ ชื่อติ๊ก อายุ ยี่สิบห้า ปี เสนอตัวมาช่วยงาน น้าฉัตรครับ ผมมาแล้วนะครับ ติ๊ก เสียงดังพลางวางกระเป๋าสะพายลงบนโต๊ะไม้ในร้าน มาเร็วจังเลยอะติ๊ก เก็บของเสร็จแล้วก็มาช่วยน้ายกกระถางต้นไม้พวกนี้ไปจัดไว้ตรงมุมนั้นหน่อยนะ น้าฉัตรชี้ไปที่กระถางต้นเฟิร์นขนาดใหญ่ที่วางเรียงรายอยู่ ติ๊กเป็นชายหนุ่มรูปร่างล่ำสัน ผิวคล้ำแดดและมีรอยยิ้มสดใส กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ เขาไม่ลังเลเลยที่จะจับกระถางต้นไม้ขึ้นทันที แถมยังยกด้วยท่าทีที่สบายๆ เหมือนไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรนักหนา ต้นเฟิร์นของน้านี่หนักเหมือนยกต้นไม้ทั้งป่าเลยนะครับน้า ติ๊กพูดแซวพร้อมกับเสียงหัวเราะ น้าฉัตรยิ้มพลางพูดหยอกกลับ อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมคนหนุ่มอย่างติ๊กจะยกไม่ไหวกันล่ะ หรือว่าน้าแก่กว่า ก็เลยต้องมาทำเองทั้งหมดเนี่ย ทั้งคู่หัวเราะไปพร้อมกัน บรรยากาศในร้านที่เคยเงียบเหงาก็พลันสดใสขึ้นมา น้าฉัตรเริ่มรู้สึกว่าการมีคนมาช่วยงานทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น และติ๊กก็เป็นคนที่กระตือรือร้น ทั้งยังมีท่าทีเอาใจใส่เธอเสมอ เวลาผ่านไป ติ๊กเริ่มเรียนรู้งานในร้านมากขึ้น ทั้งการแนะนำต้นไม้ให้ลูกค้า การรดน้ำพรวนดิน และยังช่วยออกไอเดียตกแต่งร้านใหม่อีกด้วย เขาทำให้ร้านดูน่าสนใจยิ่งขึ้น และลูกค้าก็เริ่มเพิ่มขึ้นตามมา น้าฉัตรครับ ผมว่าถ้าติดไฟประดับตรงนี้ตอนกลางคืน ร้านจะดูสวยขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ติ๊กชี้ไปที่ซุ้มต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อยหน้าร้าน ก็เอาสิ น้าว่าก็ดีเหมือนกันนะ ไอเดียเธอนี่ใช้ได้เลยล่ะ น้าฉัตรตอบด้วยความพึงพอใจ ในทุกๆวัน ติ๊กและน้าฉัตรทำงานร่วมกันจนเกิดความผูกพันโดยไม่รู้ตัว ติ๊กมักจะคอยช่วยเหลือและดูแลเธอในเรื่องต่างๆ ทั้งช่วยถือของหนัก หยิบอาหารกลางวันมาให้ หรือแม้กระทั่งเช็ดเหงื่อให้เวลาน้าฉัตรทำงานจนลืมพัก เย็นวันหนึ่งหลังจากปิดร้าน ติ๊กเอ่ยขึ้นขณะที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ น้าฉัตร ผมดีใจนะครับที่ได้มาช่วยน้าทำร้านต้นไม้พวกเนี้ยแบบนี้น่ะ น้าฉัตรหันมามองเขาใบหน้ามีรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่น น้าฉัตรก็ดีใจเหมือนกันที่ติ๊กมาทำให้น้ารู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีสีสันขึ้นมาอีกเยอะเลย ทั้งคู่สบสายตากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอย่างคนรู้ใจกัน บางทีการได้อยู่ด้วยกันในร้านเล็กๆนี้อาจไม่ใช่แค่การแบ่งเบางานแต่เป็นการเติมเต็มหัวใจของกันและกันโดยที่ไม่รู้ตัว ในค่ำคืนนั้นหลังจากปิดร้านน้าฉัตรกับติ๊กช่วยกันเก็บร้านจนเสร็จเรียบร้อย ติ๊กหยิบสายยางรดน้ำต้นไม้บริเวณหน้าร้านเป็นครั้งสุดท้ายก่อนกลับบ้าน เขาร้องเพลงเบาๆพลางฉีดน้ำไปตามกระถางต้นไม้ น้าฉัตรน้าคิดว่าต้นไม้พวกเนี้ยจะโตเร็วขึ้นไหม ถ้าผมร้องเพลงให้มันฟังทุกวันเนี่ย ติ๊กหันมาถามด้วยท่าทีทะเล้น เฮ้อ ถ้ามันฟังติ๊กร้องแล้วมันโตได้น้าว่ามันคงจะโตไปคนละทางมากกว่าแล้วนะ น้าฉัตรหัวเราะเบาๆพร้อมกับถือไม้กวาดมากวาดเศษดินที่พื้น ติ๊กยิ้มแห้งๆแย่ๆแต่ในใจกลับรู้สึกอุ่นใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้าฉัตรมันเป็นรอยยิ้มที่เขาคิดว่าหาดูได้ยากจากผู้หญิงที่ต้องต่อสู้กับชีวิตอย่างเธอ น้าฉัตรครับผมอยากถามอะไรสักอย่าง ถามมาสิ น้าฉัตรเงยหน้าขึ้นมาจากการกวาดพื้น ทำไมน้าถึงยังอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะครับ ผมหมายถึงเอิม ไม่มีใครมาช่วยน้าเลย น้าก็น่าจะมีคนมาดูแลได้แล้วนะครับ คำถามนั้นทำให้น้าฉัตรชะงักไปเล็กน้อย เธอนิ่งคิดก่อนจะตอบเป็นน้ำเสียงที่เรียบๆชีวิตของน้ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกติ๊ก หลังจากพ่อของต้นลูกชายของน้าน่ะเขาเสียไปน้าก็ไม่อยากจะพึ่งพาใครหรอกน้ากลัวว่าน้าจะเจ็บอีกครั้งหนึ่งไง คำพูดนั้นทำให้ติ๊กรู้สึกเหมือนเข้าใจน้าฉัตรมากขึ้นเขารู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแต่ในขณะเดียวกันก็มีด้านที่เปราะบางซ่อนอยู่ลึกๆ น้าฉัตรครับผมไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ผมอยากให้น้ารู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะ ถ้าน้าเหนื่อยก็แค่บอกผมผมพร้อมช่วยเสมอ คำพูดตรงไปตรงมาของติ๊กทำให้น้าฉัตรเผยยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัวเธอเดินเข้าไปตบบ่าของติ๊กเบาๆก่อนจะพูดว่า ขอบใจนะติ๊ก น้าโชคดีจริงๆที่มีเธอน่ะ เวลาผ่านไปหลายเดือนร้านต้นไม้ของน้าฉัตรได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะการดูแลอย่างดีของทั้งสองคนน้าฉัตรเริ่มมีรอยยิ้มที่สดใสมากขึ้นในขณะเดียวกันติ๊กเองก็รู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้ชิดกับน้าฉัตรทำให้เขาเริ่มมองเธอในมุมที่แตกต่างออกไป เย็นวันนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังช่วยกันจัดต้นไม้ใหญ่ ติ๊กเผลอจับมือของน้าฉัตรโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะต่างฝ่ายต่างยื่นมือไปหยิบกระถางต้นไม้ใบเดียวกัน มือของเธอนุ่มและอบอุ่น เขาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะมองขึ้นมาที่ใบหน้าของเธอ น้าฉัตรเองก็เผลอมองเขากลับมาเหมือนกัน เอิมขอโทษนะครับน้า ผมไม่ได้ตั้งใจ ติ๊กรีบปล่อยมือ แต่ใจของเขากลับเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ น้าฉัตรไม่ได้พูดอะไร แต่เพียงแค่ยิ้มบางๆ ก่อนจะหันกลับไปจัดต้นไม้ต่อ เหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ทว่าบรรยากาศระหว่างทั้งคู่กลับเปลี่ยนไป ราวกับว่ามีบางสิ่งที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจของคนทั้งสอง หลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่มือของติ๊กกับน้าฉัตรแตะกันโดยบังเอิญ ทั้งสองคนเริ่มสังเกตกันและกันมากขึ้น บรรยากาศระหว่างพวกเขาอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก แต่มันก็แฝงด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้เอ่ยปากบอกออกมา เย็นวันนั้นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน แสงแดดลูบไล้ไปตามใบหน้าของน้าฉัตรที่กำลังนั่งพักอยู่หลังร้าน ติ๊กเดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำเย็นในมือ เขายื่นให้กับเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่อ่อนโยน เหนื่อยไหมนะครับน้า ดื่มน้ำก่อนสิครับ ขอบใจนะติ๊ก น้าก็เหนื่อยบ้าง แต่ก็ชินแล้วล่ะ น้าฉัตรรับแก้วน้ำมา พลางเงยหน้าขึ้นมองเขา ติ๊กยืนมองเธอด้วยสายตาที่แฝงด้วยความอบอุ่น เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน น้าฉัตรครับ ทำไมน้าถึงไม่ยอมให้ใครเข้ามาในชีวิตอีกล่ะครับ น้าเป็นผู้หญิงที่เก่ง น่ารัก แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีมาก แต่ผมคิดว่าน้าไม่ควรต้องอยู่คนเดียวแบบนี้นะครับ น้าฉัตรนิ่งไปครู่หนึ่ง คำพูดของติ๊กทำให้หัวใจของเธอเต้นแปลกๆ เธอหลุบสายตาต่ำลง มองน้ำในแก้วที่สั่นไหวจากแรงมือที่สั่นเล็กน้อย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกติ๊ก น้าเคยเสียคนสำคัญไปแล้ว แล้วน้าก็กลัวว่าถ้าต้องเปิดใจอีกครั้ง น้าอาจจะเสียเขาไปอีกเหมือนกัน น้ากลัวเจ็บน่ะ แล้วน้าก็ไม่อยากเสียใจมากไปกว่านี้ด้วย น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาแต่สะท้อนถึงความเศร้าออกมา ติ๊กนั่งลงตรงหน้าเธอ ยื่นมือไปจับมือของเธออย่างมั่นคง น้าฉัตร ผมไม่ได้ขอให้น้าเปิดใจให้ใครก็ได้ แต่ผมอยากให้น้าเปิดใจให้ผมได้ไหมล่ะครับ คำพูดของเขาทำให้น้าฉัตรชะงักไป เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา ตาของติ๊กฉายแววจริงจังและอบอุ่น เหมือนกำลังจะปลอบโยนเธออยู่ ติ๊ก น้าเอิม เธอพูดไม่ออก ความรู้สึกมากมายตีกันในหัวใจของเธอ ผมไม่ได้อยากให้น้าลืมอดีตนะครับ ผมแค่อยากให้น้าอยู่กับปัจจุบัน ผมอยากเป็นคนที่ช่วยเหลือน้า ดูแลร้านนี้ เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างกับน้าทุกวัน ผมรู้ว่าผมอายุน้อยกว่าน้า แต่ผมอยากให้น้ารู้ว่าความรู้สึกของผมมันจริงใจจริงๆ น้ำเสียงของติ๊กสั่นเล็กน้อย เขากุมมือของเธอไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะผลักไสเขาออกไป น้าฉัตรนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะปล่อยมือออกจากติ๊ก เธอลุกขึ้นยืนและเดินไปที่แปลงดอกไม้ เธอยืนเงียบอยู่นานจนติ๊กรู้สึกหวั่นใจ แต่แล้วเธอก็หันกลับมา น้ำตาคลอเบ้า แต่รอยยิ้มกลับอบอุ่นอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ติ๊ก น้าจะลองเปิดใจดู แต่น้าขอเวลาหน่อยนะ คำพูดนั้นเหมือนทำให้โลกทั้งใบของติ๊กหยุดหมุน เขายิ้มกว้างจนแทบจะกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจไม่อยู่ ขอบคุณนะครับน้าฉัตร ผมจะทำให้น้ารู้ว่าผมจริงใจกับน้ามากแค่ไหนกัน ค่ำคืนวันนั้นเองหลังจากปิดร้าน ทั้งคู่ช่วยกันจัดแสงไฟที่ติ๊กติดไว้ตรงซุ้มไม้ที่เป็นไม้เลื้อย ไฟประดับส่องแสงนวลตาทำให้ร้านต้นไม้ดูอบอุ่นและสวยงามอย่างที่ทั้งคู่ฝันเอาไว้ สวยจังเลยอะติ๊ก น้าชอบแบบนี้มากเลย น้าฉัตรเอ่ยชม พลางหันมายิ้มให้เขา ผมดีใจนะครับที่น้าชอบ ทุกอย่างที่ผมทำก็เพื่อให้ร้านนี้และตัวน้ามีความสุขที่สุดเลย ทั้งสองคนมองหน้ากันภายใต้แสงไฟนวลอ่อน ลมเย็นพัดผ่านมาเบาๆ หัวใจของทั้งคู่เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ คืนนั้นเองหลังจากติดไฟซุ้มเสร็จแล้ว ทั้งร้านดูสวยงามราวกับฉากในความฝัน น้าฉัตรเดินไปยืนมองซุ้มไม้เลื้อยที่มีไฟประดับส่องแสงอ่อนโยน เธอหลุดยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว สวยจริงๆนะติ๊ก ไม่คิดเลยว่าร้านต้นไม้เล็กๆของน้าจะมีวันนี้ด้วย น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความปลื้มปิ่ม ติ๊กยืนอยู่ข้างๆเธอ เขามองรอยยิ้มของเธอที่เปล่งประกายยิ่งกว่าแสงไฟรอบตัว เขารู้สึกว่าเวลานี้คือช่วงเวลาที่เขารอคอยมาตลอด น้าฉัตรครับ ติ๊กเอ่ยขึ้นเบาๆ น้าฉัตรหันมามองหน้าเขา ใบหน้าของเธอยังคงเปื้อนรอยยิ้มอยู่ มีอะไรเหรอ ติ๊กสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดอาจจะดูเร็วเกินไปนะครับน้า แต่ผมอยากให้น้ารู้ความรู้สึกของผม ผมไม่ได้แค่อยากช่วยน้าดูแลร้าน ผมไม่ได้แค่รู้สึกดีใจที่ได้อยู่ใกล้ๆกับน้า แต่น้าคือคนที่ผมรักจริงๆ คำสารภาพของติ๊กทำให้น้าฉัตรนิ่งอึ้ง เธอไม่คาดคิดว่าเด็กหนุ่มที่เคยเข้ามาช่วยงานเพียงชั่วคราวจะกล้าพูดสิ่งนี้ออกมา ติ๊ก น้าไม่รู้จะพูดอะไรดีน่ะ เธอพึมพำน้ำเสียงสั่นไหวเล็กน้อย มือก็บิดไปมา ติ๊กมองเข้าไปในดวงตาของเธออย่างมั่นคง ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้และจับมือของเธอไว้แน่น ผมรู้ว่าน้าเคยเจ็บปวดกับความรักมาก่อน ผมรู้ว่าน้ากลัวที่จะเปิดใจอีกครั้ง แต่ผมอยากให้น้ารู้ว่าความรักของผมจะไม่มีวันทำให้น้าต้องเสียใจ ผมอยากอยู่ข้างน้า เป็นคนที่น้าพึ่งพาได้ และเป็นคนที่ทำให้น้ามีความสุขอีกครั้ง หัวใจของน้าฉัตรเหมือนถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกที่เธอพยายามซ่อนมาโดยตลอด น้ำตาคลอเบ้าตา เธอเบือนหน้าหนี แต่ติ๊กก็ก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิม น้าฉัตรครับ อย่าผลักไสผมไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากน้า นอกจากได้ดูแลน้า ได้รักน้า แบบที่น้าสมควรได้รับนะครับ น้าฉัตรหันกลับมามองติ๊ก น้ำตาหยดลงอาบแก้ม เธอรู้ว่าเขาพูดจากใจจริง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่น และความจริงใจจากคำพูดและสายตาของเขา ติ๊ก น้าไม่เคยคิดว่าน้าจะมีโอกาสได้รู้สึกแบบนี้อีก แต่น้าก็ไม่อยากทำร้ายตัวเอง ด้วยการปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองอีกแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยความรู้สึก ติ๊กยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ เขาค่อยๆ ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาบนแก้มของเธออย่างอ่อนโยน ขอบคุณนะครับน้าฉัตร ขอบคุณที่ให้โอกาสผม บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้จะไม่มีคำพูดใดๆอีก แต่สายตาที่ทั้งคู่มองกันนั้น มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินที่จะอธิบาย เช้าวันใหม่ พระอาทิตย์ค่อยๆทอแสงอ่อน ผ่านต้นไม้รอบร้าน เสียงนกร้อง และสายลมเย็นๆ ทำให้บรรยากาศสดชื่นเป็นพิเศษ น้าฉัตรกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่แปลงดอกไม้ ส่วนติ๊กกำลังยกกระถางต้นไม้เรียงบนชั้นด้านหน้า ติ๊กหันมามองน้าฉัตรอยู่เงียบๆ เขาสังเกตเห็นว่าเวลาที่เธออยู่กับต้นไม้ เธอดูมีความสุขและสงบ ใบหน้าของเธอเปล่งประกายภายใต้แสงแดดอ่อน น้าฉัตรครับ ติ๊กเรียกเบาๆ มีอะไรเหรอติ๊ก เธอเงยหน้าขึ้นมองพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน ติ๊กวางกระถางในมือลง ก่อนจะเดินตรงมาหาเธอ เขาหยุดยืนตรงหน้าเธอ จ้องมองดวงตาของเธอ ด้วยความตั้งใจ ผมมีอะไรอยากจะบอกน้านะครับ น้ำเสียงของเขามั่นคง แต่แฝงไปด้วยความตื่นเต้น น้าฉัตรรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เธอวางสายยาง รดน้ำลง หันมาสบสายตากับเขา บอกสิ ติ๊ก ติ๊กสูดลมหายใจเข้าลึก ตั้งแต่วันที่ผมเข้ามาทำงานที่นี่ ชีวิตผมเปลี่ยนไปมาก ไม่ใช่แค่เพราะได้งาน หรือได้รู้จักกับต้นไม้ แต่เพราะผมได้รู้จักกับน้าฉัตร เธอเงียบฟัง เขาพูดต่อน้ำเสียงหนักแน่นขึ้น ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน น้าฉัตรเป็นคนที่ใจดี เก่ง และทำให้ผมรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะ น้าไม่ใช่แค่เจ้านายสำหรับผม แต่เป็นคนที่ผมอยากดูแล อยากอยู่ด้วยทุกวัน น้าฉัตรเบิกตากว้าง ใจเธอสั่นไหว เธอหลบสายตา พยายามเก็บอาการอยู่ ติ๊ก น้าคิดว่าเอิม ผมยังพูดไม่จบเลยครับน้า ติ๊กพูดขัด น้ำเสียงจริงจัง แต่แฝงด้วยความอ่อนโยน ผมรู้ว่าน้าฉัตรอาจจะลังเล หรือคิดว่าผมยังเด็กไปสำหรับน้า แต่ผมอยากให้น้ารู้ว่าความรู้สึกของผมมันจริง ผมรักน้านะครับ รักตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้ว่าน้าเป็นคนแบบไหน น้ำคอ น้ำตาคลอในดวงตาของน้าฉัตร เธอพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เหมือนคำพูดติดอยู่ในลำคอ ติ๊กก้าวเข้าไปใกล้ เขาหยิบมือของเธอมาจับไว้ ผมไม่อยากให้น้ารู้สึกว่าอยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ ถ้าน้ายอมเปิดใจให้ผม ผมสัญญาว่าจะทำให้น้ามีความสุขทุกวันเลย น้ำตาหยดหนึ่งไหลอาบแก้มของน้าฉัตร เธอยิ้มทั้งน้ำตา ติ๊ก น้าไม่คิดว่าจะมีใครพูดอะไรแบบนี้กับน้าอีก แต่น้าเชื่อว่าติ๊กพูดจากใจจริงนะ เขาพยักหน้ากุมมือของเธอไว้แน่น น้าครับ ให้ผมเป็นคนที่อยู่ข้างๆกับน้าได้ไหมล่ะครับ เธอมองเขาน้ำตาเอ่อล้นอีกครั้ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ขอบใจนะติ๊ก ขอบใจที่ทำให้น้ารู้ว่าน้าควรเปิดใจอีกครั้ง ติ๊กยิ้มกว้าง ความสุขมันเปี่ยมล้นในหัวใจของเขา เขาค่อยๆก้มลงจูบมือเธออย่างอ่อนโยน ทั้งสองมองกันท่ามกลางแสงแดดอ่อน และกลิ่นดอกไม้ที่อบอวล มันไม่ใช่เพียงคำสารภาพธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความหมาย น้าฉัตรนิ่งมองติ๊กอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ เธอรวบรวมความกล้า ถามสิ่งที่ติดอยู่ในใจของเธอ ติ๊ก น้าขอถามอะไรหน่อยสิ ครับ ติ๊กมองเธอด้วยสายตาที่พร้อมจะฟังทุกคำถาม น้าแก่กว่าติ๊กตั้งหลายปี เธอหยุดเว้นจังหวะ เหมือนลังเลว่าจะพูดดีไหม ถ้าวันหนึ่งติ๊กเจอผู้หญิงสาวๆ สวยๆ กว่าน้า น้ากลัวว่าเอิม น้ากลัวว่าติ๊กจะไขว้เขวแล้วก็ทิ้งน้าไปน่ะ คำพูดของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและไม่มั่นใจ ติ๊กจ้องมองเธออย่างจริงจัง เขาเข้าใจในความกังวลนั้น และไม่อยากให้น้าฉัตรต้องคิดแบบนี้ น้าฉัตรครับ ติ๊กพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น สำหรับผมเรื่องอายุมันไม่สำคัญเลยครับ สิ่งที่ผมรักในตัวของน้าคือ หัวใจของน้า ความใจดี ความเข้มแข็ง และความอ่อนโยน ที่ผมไม่เคยเจอจากใครมาก่อนนะครับ น้าคือสเปคของผมเลย น้าฉัตรยังคงมองเขาด้วยแววตาที่ไม่แน่ใจ แต่คนเราก็ชอบความสวย ความงาม ถ้าเจอผู้หญิงที่ดูดีกว่าน้า ติ๊กจะไม่หวั่นไหวเหรอ ติ๊กยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือของเธออีกครั้งหนึ่ง น้าครับ ผมไม่ได้มองว่าน้าสวยน้อยกว่าผู้หญิงคนไหนเลย น้าสวยที่สุดในสายตาของผม เพราะรอยยิ้มของน้าทำให้โลกของผมสว่างขึ้น เขาขยับเข้าไปใกล้ มองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ ถ้าคนเราจะรักใครสักคนเพราะแค่หน้าตา ความรักมันคงไม่ได้ยั่งยืนหรอกนะครับน้า น้าคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยไปทั้งชีวิต ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม น้าฉัตรนิ่งไป ความจริงใจที่สะท้อนออกมาจากคำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว น้ำตาค่อยๆเอ่อล้น เธอพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ติ๊กพูดต่อ และที่สำคัญผมเลือกแล้วด้วยครับ ผมเลือกที่จะรักน้าฉัตร และผมจะไม่ปล่อยมือจากน้าไปไหน ไม่ว่าชีวิตจะเป็นยังไง คำพูดนั้นทำให้ณฉัตรเหมือนยกภูเขาออกจากอก เธออดยิ้มทั้งน้ำตาไม่ได้ ก่อนจะเอ่ยเบาๆ ขอบใจนะติ๊ก ขอบใจที่ทำให้น้ารู้สึกมั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ติ๊กยิ้มพร้อมกับจับมือเธอแน่นขึ้น น้าฉัตรครับ น้าไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลย เพราะต่อให้มีผู้หญิงคนไหนผ่านมาในชีวิตของผม ผมก็จะมองแค่น้าเพียงคนเดียว สายลมอ่อนๆพัดผ่านบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความมั่นใจที่เติมเต็มในหัวใจของคนทั้งคู่ หลังจากติ๊กพูดจบน้าฉัตรก็อดยิ้มเขินไม่ได้ หัวใจเธอเหมือนถูกเติมเต็มด้วยความมั่นใจอีกครั้ง เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละน้อย ไม่ใช่เพราะให้ใครชอบ แต่เพราะเธออยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ไม่นานนักน้าฉัตรก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผิวพรรณของเธอดูสดใส รอยยิ้มของเธอทำให้ทุกคนที่แวะเวียนมาที่ร้านต้นไม้ต้องเหลียวมอง ติ๊กมองน้าฉัตรอย่างภูมิใจ ก่อนจะพูดแซวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น เห็นไหมครับ ยาดีที่ผมให้ได้ผลจริงๆ น้าไม่ใช่แค่ดูดีขึ้น แต่สวยขึ้นเป็นกองเลยนะครับ แสดงว่าผมมีน้ำยา น้าฉัตรหัวเราะเบาๆ เธอรู้ว่าติ๊กไม่ได้หมายถึงยาจริงๆ แต่เป็นคำพูดและความจริงใจของเขาที่ช่วยทำให้เธอรู้สึกมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง ขอบใจนะติ๊ก ยาดีของติ๊กช่วยน้าไว้จริงๆ ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม ท่ามกลางแสงแดดอ่อน และกลิ่นหอมของต้นไม้รอบๆตัว รอบๆตัว รอบๆตัว